อาหารทุกคำที่เรากินเข้าไปล้วนแล้วแต่มีผลต่อสุขภาพของเรานะคะ หลายครั้งที่เรากินอาหารชนิดต่างๆควบคู่กันโดยไม่ทราบว่าสิ่งที่กินเข้าไปนั้นอาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองมาดูไปด้วยกันค่ะ ว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ไม่ควรจะกินพร้อมๆกันหรือกินด้วยกัน คู่แรกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับทุเรียน เพราะร้อนจัดเกินสมดุลการกินทุเรียนร่วมกันกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้ถือเป็นพฤติกรรมที่ควรจะหลีกเลี่ยงอย่างมากทีเดียว เพราะทุเรียนมีสารประกอบกำมะถันในปริมาณที่ค่อนข้างสูง สารเหล่านี้สามารถละลายได้ดีในแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วพอเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว ก็จะส่งผลต่อการทำงานของระบบหายใจ ทำให้เกิดอาการผิดปกติ เช่น หายใจติดขัด หรือเหนื่อยล้าอย่างเฉียบพลัน นอกจากนี้ทุเรียนและแอลกอฮอล์ต่างก็เป็นแหล่งพลังงานสูงค่ะ พอกินเข้าไปพร้อมๆกัน ร่างกายจะได้รับพลังงานมากเกินจำเป็น ส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ระบบเผาผลาญทำงานหนัก เพื่อขจัดของเสียจนเกิดอาการไม่พึงประสงค์ เช่น หน้าแดง ชาตามร่างกาย วิงเวียน หรืออาเจียน หากเกิดอาการรุนแรงและไม่ได้รับการดูแลทันท่วงที ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลยค่ะ แตงโมกับของทอดเสี่ยงท้องเสีย ของทอดมีไขมันสูงและย่อยยากนะคะ ในขณะที่แตงโมก็จะมีปริมาณน้ำมาก แถมยังมีฤทธิ์เย็นช่วยระบายด้วย การกินของสองชนิดนี้พร้อมๆกัน ก็ทำให้กระเพาะย่อยไขมันได้ช้าลง แต่ได้รับน้ำและใยอาหารมากเกินไป จึงกระตุ้นให้ลำไส้ทำงานเร็วขึ้น อาจจะเกิดอาการปวดท้องหรือท้องเสียได้ค่ะ เนื้อหมูกับไอศครีม เนื้อหมูเป็นโปรตีนที่ย่อยค่อนข้างจะยาก ต้องใช้เวลานานในกระเพาะค่ะ การตามด้วยของที่เย็นจัดอย่างไอศครีม ก็จะทำให้อุณหภูมิของกระเพาะลดลง ส่งผลทำให้เอนไซม์ทำงานได้ไม่เต็มที่ กระบวนการย่อยก็ช้าลง แล้วจะเกิดอาการแน่นท้อง ท้องอืด หรืออึดอัดในช่องท้องได้ค่ะ มะเขือเทศกับแตงกวาไม่ควรจะกินพร้อมกันบ่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าในแตงกวาจะมีเอนไซม์ที่สามารถทำลายวิตามินซีในมะเขือเทศได้ ถ้าเกิดกินร่วมกัน เราก็จะไม่ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ แถมยังมีฤทธิ์เย็นร่วมกันด้วย อาจส่งผลทำให้ร่างกายอ่อนแอในช่วงอากาศเย็นค่ะ ไข่ต้มกับคาเฟอีน คาเฟอีนในกาแฟหรือในชา มีแนวโน้มจะไปรบกวนการดูดซึมแร่เหล็กหรือธาตุเหล็กจากอาหาร โดยเฉพาะในไข่ต้มที่จะมีสารซัลเฟอร์เป็นตัวแปรร่วม คาเฟอีนจะไปจับตัวกับธาตุเหล็ก ส่งผลทำให้ร่างกายของเราดูดซึมได้น้อยลง อาจส่งผลในระยะยาวกับผู้ที่ขาดธาตุเหล็ก หรือมีภาวะโลหิตจางค่ะ ถ้าเกิดต้องการดื่มกาแฟ ก็ให้เว้นช่วงอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังจากที่กินไข่ หรือกินกับไข่เจียว หรือควรจะเลือกเฉพาะไข่ดาวค่ะ น้ำผึ้งกับน้ำร้อนจัด การใช้น้ำผึ้งชงกับน้ำร้อนเกิน หกสิบ องศาเซลเซียส อาจจะส่งผลทำให้วิตามินและเอนไซม์ที่มีประโยชน์ในน้ำผึ้งเสื่อมคุณภาพลง ความร้อนสูงเกินไปยังอาจทำให้เกิดสารที่ร่างกายไม่ต้องการอีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดต้องการดื่มเพื่อสุขภาพ เราควรใช้น้ำอุ่น หรือชาที่ทิ้งไว้จนเย็นลงเล็กน้อยค่ะ ข้าวสวยกับก๋วยเตี๋ยว ทั้งข้าวและเส้นก๋วยเตี๋ยว ถือเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตสูงนะคะ ถ้าหากว่ากินทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน ร่างกายต้องใช้วิตามิน บี หนึ่ง มาช่วยเผาผลาญมากขึ้น บางครั้งก็อาจทำให้รู้สึกง่วงเพลีย หนังตาตก และหากกินบ่อย ก็อาจจะเพิ่มทั้งน้ำตาลและไขมันในเลือด เสี่ยงต่อการอ้วนได้ค่ะ